จ้า มาจ้า เสร็จแล้วเด้อ แจ่วข่ากับไส้กรอก ลวกผักขะ นี่หยังนะ ต้มหมูยอ มาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ผัดผักบุ้ง ผักบุ้งผัดน้ำปลา สรุปว่าลืมช้อนอีกแล้ว <laughs> กินกับขิงอ่อนเนาะ ขิงอ่อน มีน้ำมะนาวมานำเด้อ เพราะว่าบ้านนี้กินเปรี้ยว ผักขานี่กินทั้งสดทั้งดิบพุ้นได้บ้านนี่ กินเข้าไปไล่พยาธิเขาว่า แม่นอยู่บ่ ผักบุ้งผัดน้ำปลา เนี่ย พระเอกนางเอกก็อยู่ที่นี่แหละ ตำอันแจ่วข่า แจ่วปลาเค็มใส่ข่าเผา ไส้กรอก วันนี้กินเยอะ มักหลายนี่ขิงอ่อนนี่ กินขิงอ่อนหลายๆ เนาะ ยาแก้ท้องอืดใช่ไหม แม่นบ่ล่ะ เขาเอิ้นว่าขิงแก้ท้องอืดบ่อีหล่า มันแม่นอยู่บ่ หือตั๋วกันเองสู ตำแจ่วข่า อ้าว ซื้อฟ้านล่ะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าว ซื้อฟ้าน ซื้อฟ้าน ฟ้านอยู่ในหม้อ ฟ้านบ่ได้ตัก หุงข้าวญี่ปุ่นนะวันนี้
แซ่บนะ
แซ่บแซ่บ หุงข้าวญี่ปุ่น ว่าจะทำข้าวปั้นยังไม่ได้ ฮะ ได้เลยจ้า มา ตำแจ่วปลาเค็มกันเนาะ ย่างปลาเค็มแล้ว ย่างหอม ย่างกระเทียมแล้ว ตำแจ่วปลาเค็ม พริกป่น ตำแจ่วปลาเค็มใส่ข่าเนาะ แต่บ่ใส่พริกสดเด้อ จะใส่ไอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะ ใส่พริกป่นกับข่าเผา ข่าเราก็เผาเรียบร้อยแล้ว นี่ ข่าจี่ เรียบร้อย ปลาเค็ม ย่างกรอบๆ ผักขากะงามเด้ ตำแจ่วปลาเค็มค่ะ ข่าเผา แจ่วข่านั่นล่ะวะ จะบรรเลง ลวกผักขา ผัดผักบุ้ง ไส้กรอกย่าง ไส้กรอกอีสานย่าง กินกันไป อันนี้เอามาอุ่นดินี่ เหลืองน่ากินบ่ น่ากิน น่ากิน อันนี้ก็ขั่วใหม่ๆ ตำใหม่ๆ ดี มะนาว วันนี้จะใช้มะนาวเลมอน มะนาวอยู่ในตู้เน่าหมด มัวแต่ไปเนาะยายเอ้ย ได้เวลาตำแจ่วละเด้ โอ้ย สาหัสวงแหวนเอ้ย ปลากรอบอยู่ แต่จะละเอียดบ่ลูก สาหัสอยู่ ตากินบ่ โอ้ย แหลกแล้ว เดี๋ยวพริกป่นมาใส่เลย พริกป่นพร้อม ใส่โลดเนาะ เผ็ดหลายมันสิกินได้น้อย มันสิบ่ได้ยุ่ม มันจะไม่ได้ขวดหลาย เอิ้นหยังล่ะ มันจั่งสิได้หยุมคำใหญ่ๆ สุดยอด <laughs> แค่นี้กำลังกินดีเด้นี่ จิ้มดีเด้ <coughs> เดี๋ยวเราจะ <coughs> ไอ้นั่นต่อ ผัดผักบุ้งต่อเนาะ ผัดแต่ยอดมันก่อน ก้านไว้ทีหลังดีไหม ได้แจ่วแล้วนี่ไง แจ่วพร้อม แจ่วข่า ไส้กรอกย่าง อันนี้เอามาย่างให้เกรียมหน่อย ไส้กรอกย่าง แจ่วข่า แจ่วข่าเป็นตากินอยู่เด้ แจ่วปลาเค็มใส่ข่าเผา ลวกชะอมนิดนึงพอ ดีไหม ชะอม ชะอม พอแล้ว โอ้โห สวยน่ากินสิคะ เดือดปุดๆ เออ สวยนะ ซื้อมาจากไหนนะ โรบินสันเชียงใหม่ อุ้ย น่ากินดีเนี่ย ตึงเชียว โอ้ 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 อย่าลวกมือข้อยเด้อ เหรอ เดี๋ยวคงมาแหละ อีกสัก 15 นาที วาบ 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 เธอจะตึงไปไหนล่ะ ตึงไม่ว่าอย่าไหม้นะคะ ไม่มีขิงอ่อนไง มีแต่ขิงแก่ๆ ขิงค้างตู้ ตอนขิงอ่อนเราก็ไม่ได้กิน เออ เออ ยัดใส่ไฟ น่ากิน น่ากิน น่าเจี๊ยะ น่าเจี๊ยะ ไส้กรอกอีสาน เอ้ยเบย คืองาม น่ากิน แต่ต้องชิม ต้องชิมแล้วว่ามันจะไอ้นั่นไหม ตัดไปชิมก่อน โอ้ย ลวกมือไหมเนี่ย อ้าว ลืมเปิดไฟอีกดวงหนึ่ง แต่ก็สวยนะคะ อันนี้ เออ เปิดให้น้าหน่อยดิ เออ เหมือนคนขี้เหนียวว่ะ <laughs> ต้องเอามาย่างในอ่างนี่ ถ้างั้นเหม็นทั่วบ้านเลยเนี่ย กินไส้กรอกเว้ย น้าหมูมาพอดีมั้งน่ะ เหมือนเสียงรถเราเลย เออ ไหม คิดว่า อันสั้นๆ เนี่ย คือไส้กรอกไม่ใส่วุ้นเส้น อันยาวๆ เนี่ย ใส่วุ้นเส้น เหรอ ขอโทษนะคะ มีขิงอ่อนแล้ว กินขิงหมดนี่พอดีเป็นสาว ขิงอ่อนกินกับไส้กรอก หัวหอมกรุบๆ เลยนะ แฮ่แฮ่แฮ่ เขาไปซื้อผักบุ้ง งามคักแต่ผักบุ้งก็ได้ โอ้ย แต่สะออน กำเท่าไหร่ 10 บาทเหรอ โอ้ย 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 ทำอะไรกินเนาะ ยำผักไหม โอ้ย อ่อนซ้อนไส้กรอกนี่ดอก คัก โอ้ มาแล้ว ร้อนๆ จ้า ร้อนๆ เลย มีหัวหอม ต้นหอม ผักชีไทย จัดไป กระเทียมกลีบใหญ่ๆ หนาๆ มีดอกหอมด้วยนะ แต่ดอกหอมสมัยนี้ไม่อร่อย ชิมก่อนเด้อ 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 แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บ ไส้กรอกย่างขิงอ่อน หัวหอม กระเทียมพริกสด เอาให้ไอ้นั่นเลย แกงปลาทราย เขาเรียกอะไร แกงใบลา ปลาทราย ปลาเห็ดโคนเนี่ยโบ เอาเลยค่ะ อันนี้ก็เหลือหน่อยนึง กินปนกันไป เชิญค่ะ เอ๊ะ ขวดน้ำไปไหนโบ
ก็น่ะ ขวดน้ำนี่เหรอ
เจอแล้ว เจอแล้ว ไส้กรอกเยอะ โอ้ ไอ้นี่ แซ่บอยู่เด้
เยอะ
ขนาดตากแดดอะ ยังไม่เปรี้ยวเต็มที่ ไส้กรอกพอดีเนาะ ได้อยู่ แต่ว่ามันไม่เปรี้ยวอะ
นี่รส
ก็แซ่บนั่นแหละ ขิงก็กินเป็นดุ้นเลยเด้อ นะ ขิงอ่อน มะเขือเทศ คนลูกเขยศรีสะเกษแต่ไม่กินหัวหอม
ส่วนเนาะ
ผักก็เต็มที่เลย ผักชีต้นหอม มีดอกหอมแถมอีก แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บ ไส้กรอกย่าง จ้า